สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวิธีการทำตับผงนะคะสำหรับลูกรักมาฝากกันค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ก็มีตับนะคะจำนวน2พวง ใบมะกรูดจำนวน6ใบ ค่ะ จากนั้นนะคะเรามาต้มน้ำค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ฉีกด้วย แล้วก็ตับค่ะ เราก็จะต้มอย่างนี้นะคะ ไปประมาณ15นาทีนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ จากนั้นรอให้เย็นค่ะ แล้วเราก็เอามีดหั่นๆสับให้ละเอียด เอามาผัดให้แห้งนะคะ มาคั่วให้แห้งบนกระทะ เน้นนะคะว่าต้องเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ จะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าดูแล้วจะแห้งขึ้น แล้วเราก็เอาไปปั่นค่ะ อันนี้คือรอบที่1นะคะ เราจะทำการปั่นทั้งหมด2รอบ เพื่อให้ตับ ครั้งแรกเนี่ย เพื่อให้ตับละเอียด พอประมาณ ครั้งที่2เนี่ย เราก็จะปั่น ให้ละเอียดเป็นผงเลยนะคะ เราคั่วทั้งหมด2ครั้งเพื่อไล่ความชื้นออกไปนะคะ ค่ะ คั่วอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คราวนี้เราจะคั่วให้แห้งขึ้นนะคะ ไล่ความชื้น เนื้อปั่นเสร็จแล้วนี่ค่ะ นี่ผ่านกระบวนการปั่นเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย การทำตับผงนะคะ แล้วเราก็หาทัพเปอร์แวร์นะคะ เอามาใส่ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน1สัปดาห์เลยนะ ทำไม่ได้หรือทำไม่เป็นยังไงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะ หรืออยากให้แม่ชมพู่ทำเมนูอะไรให้กับลูกๆของ
ครับบ๊ายบายก่อนลูก
ทุกๆคนทานนะคะ ก็
จีจี้บ๊ายบาย
อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ทำไงคะบ๊ายบายทำไงคะ โอ้เก่ง เก่งสวัสดี